สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ที่นครนายกของบ้านบ้านน้าหนึ่งนะครับผมกับทีมงาน Master Fishing กับช่างหนึ่งมา วันนี้มากันสามคนครับ มีนเชษฐ์กับช่างหนึ่งกับผม วันนี้เราจะมา ตกปลาข้างทางกับประชันกันครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับผมกับกลุ่ม น้าเก่งที่แยกกันไปนะครับ วันนี้ เราจะไปที่หมายเดิมเราตามข้างทางแล้วตามคลองรอกใหม่ วันนี้มีคลองคลองรอกใหม่นะครับ
แต่ตรงนี้ยังลอกลอกลอกยังไม่ถึง
ตรงนี้ลอกมา ลอกมาไม่ถึง
กำลังลอกไปอยู่
เดี๋ยวนั้นเราก็รอติดตามชมคลิปตอน ปลารวมแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
โอเค ครับ อ่านะมากับใครนาเชษด้วยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่าครับนาเชษสามคนเรา
<laughs> สามคนสามคนครับวันนี้
สามหน่อครับวันนี้
สามเนาะทีม
ต้องเอาให้อยู่
ทีมน้องเขาไปฝั่งโน้นกันเนาะ
ใช่สี่สี่สี่ห้าคนฝั่งโน้น
อ่า
ฝั่งเรา
อ่า
โอเค
สาม
ฝั่งเราสาม
เราต้องเอาให้อยู่ฝั่งโน้น
ต้องเอาให้อยู่
ฝั่งโน้นไปโซนไหนแถวแถว
อ่า
บางบอนเหรอ
บางบ่อ
บางบ่อ
บางบ่อบ้านนาชู
แถวบางบ่อบ้านนาชู
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันสามคน เดี๋ยวจะดูกันว่าฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ใครจะได้เยอะกว่ากัน
อ่าโอเคครับผมไปเลย
<laughs> โอเคไปกันเลย เหยียบได้ไหมเนี่ย ดูไอช่อนเนี่ย ไอช่อนตาย
เละเท่าไหร่ เละว่ะ อือหือ กัดแล้วครับผม เรียบร้อย ร้อยครับตัวนี้ครับ ไซส์สวยเลย เห็นมาไม่รู้นะช็อตกัด กัดอย่างโหดนะครับ เออเนือง ยังไงวะ <laughs> นี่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  สักรูปดิ เอาวะขอตรงนี้เหรอวะ
น่าเดินลงไปตีข้างล่าง
นั่นไง กัดแล้วครับผม
ผมว่าผมตีไม่ถึงนี่หว่าตรงนั้นนะ
โอ้โหสาย หลุดแล้วมั้ง
หลุดแล้วมั้งถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อยู่วะ
อยู่อยู่อยู่
อ๋อ ผมตีไม่ถึงดิ
โอ้โห ได้คลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ปลาขาวโพลนเลย
ขาวโพลนเลย
ไม่เดินลงไปตีได้เนาะ
อืม กัดแล้วนะครับ อุ้ยหลุด โอ้ย โอ้ ไอ้เอ้ย ข้ามบ่อมานี่เลย ฮะ อะไรนะ เออ กัดแล้วครับ ไม้แรกก็กัดแล้ว ก็คิดว่าไม่มีตัว ก็ทดแรงเลย
นั่นแหละที่ถ่ายคู่ก็จันหนึ่งไงตัวน้อยนั่นน่ะ วัดทิ้งคนนมกระเด็นนะมึง
อ่าครับสรุปตอนเย็นครับ
อ่ะจาน
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ห้า
ห้าโมง
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งนะ
โมงครึ่ง
ไม่ไหวแล้วกลับแล้วแดดร้อน
ซักเสื้อไม่ใช่บนเลย
นะ สรุปห้าโมงเย็น
แปดตัว
แค่นั้นน่ะเหรอ
แค่นี้แหละโอ้แค่นี้ก็กินขาดแล้วแล้วนะดูดิ
จบแล้วบอก อาจารย์หนึ่ง
แปดแปดแปดแต้ม
แปดเก้านะ
อืมเลขเก้าดิ
เก้า
เก้าเก้าเก้า
ได้เพิ่มอีกตัว
โซฟี่กี่ตัววะสามตัว โซฟี่สามตัวครับอ่ะ อ่าน่าเชื่อยังไงสามคนเรา
วันนี้ ตึงได้ตึงมือครับ
ได้ตึงมือ
หลุดเป็นสิบ
เหมือนเดิมหลุด
โอ้ โห
หลุดเนี้ย ไม่ไม่ต้องนับเลยหลุดอะ
สุดยอดครับ
อ่ะพี่เจ๊ก
โอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยครับตอนที่ว่ามันหลุดนะ เราพูดตอนที่มันได้ดีกว่า
อืม
ตัวได้ก็ได้ตึงๆมืออยู่สองตัว แล้วก็ มันกัดดีอยู่ครับ ตอนเช้าอ่ะ แต่ว่าข้อเสียเลย เรามาเรายังไม่รู้ว่าคลองตรงไหนมันลอกมั่งไม่ลอกมั่ง
อืม
สายมาสายถึงสาย
เรามาสายด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ แล้ววันนี้นะครับนะผมจะบอกให้
อืม
<laughs> ไม่รู้เขานัดญาติโกโหติกายไหนมากันเพียบเลยครับ วันนี้ครับนักตกปลา ไปตรงไหนก็เจอครับ
ไปมุงกันลัก
เต็มองคลักษ์อะครับผม จริงๆครับผมวันนี้คือแบบโอ้โหผมคิดว่ามีแต่กลุ่มผมมากันไหนได้ครับ มากันทุกค่าย <laughs> เจอกันทุกค่ายครับ
เจอทุกค่าย
โอ้มาวันนี้คือประประชันกันเลยแต่ละคนบาง บางคนก็ได้มั่งไม่ได้มั่งอ่ะอันนั้นก็ดวงของเขา เราก็ได้พอแค่นี้แหละครับ พอแต่ว่า โอ้หลุดก็หลุดเยอะเนาะช่างหนึ่งหลุดตั้งกี่ตัว
เยอะ นับไม่ต้องนับเลยหยุดหลุดมีแต่ไซส์แบบโอ้โห
คลิปที่หลุด เดี๋ยวดูในคลิปของผมก็ที่หลุดก็มี
อืม
คลิปที่ผมวัดหลุดไปก็มีตั้งหลายตัวและที่ไม่ได้ถ่ายอีกหลายตัว
ที่หลุดเยอะ
อ่ะ
กัดไม่โดนเหยื่อก็เยอะมาก
เยอะ โอ้ปลาเดี๋ยวนี้เขาจบด็อกเตอร์แล้วครับ
โอเคครับ
ฝากไว้ด้วยกันครับผม กบยางช่างหนึ่งครับ
อืม อืมไว้เจอกันใหม่ทีมหน้าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ